วันนี้เรามาดูการซ่อมแอร์ของ Nissan Almera ปี 2012 ครับ คันนี้เข้ามาด้วยอาการน้ำยาแอร์รั่วครับ คือเราจับเกจก็ปรากฏว่าน้ำยาไม่มีเลยสักนิดครับ ก็เลย บอกลูกค้าไปว่าเดี๋ยวเราจะถอดตู้แอร์มาเช็คดูครับว่า ตู้แอร์จะมีจุดรั่วซึมหรือเปล่า มาดูรถคันนี้ว่าใช้งานมาได้ ประมาณเท่าไหร่แล้วครับ ก็รถคันนี้ผ่านการใช้งานมาประมาณ 220,000 กิโลครับ ก็ ถือว่าใช้มาเยอะพอสมควร ก็เดี๋ยวเราจะทำการถอดตู้แอร์ออกมาเช็คดูครับ ว่าจะมีจุดรั่วซึมหรือเปล่า ก็ขั้นตอนในการซ่อมเรามาติดตามชมกันตอนต่อไปครับ ก็ขั้นตอนในการถอดรื้อตู้แอร์ครับ ก็เราจะถอด คอนโซลส่วนกลางออกไปก่อนครับ แล้วก็ ดึงตู้แอร์มาจาก ออกข้างๆนะครับ แล้วก็มันจะมีน็อต ซึ่งมันก็ลึกอยู่พอสมควร ก็ต้องอาศัยความสามารถนิดนึงครับรุ่นนี้ ก็ขั้นตอนในการถอดแป๊บแอร์หน้าเครื่องยนต์ครับ แป๊บที่มันจะเข้าไปในตู้แอร์ครับ ทางเดินน้ำยา ครับก็ประมาณนี้ครับตู้แอร์ เดี๋ยวเราจะดึงออกช่วงนี้ครับ นี่คือตู้แอร์ครับ ขั้นตอนก็จะ นานหน่อยครับ เพราะว่า น็อตเป็นสนิม ขันไม่ออกครับ ครับก็เรากำลังดึงตู้แอร์ออกมาครับ เนื่องด้วยคันนี้น็อตเป็นสนิมหมดเลยครับ ไม่เคยผ่านการถอดหรือมา เป็นระยะเวลานานๆก็เลยทำให้ น็อตเป็นสนิมครับ เราไม่สามารถถอดออกได้เลยก็เลยจำเป็นจะต้องเลื่อยแป๊บ เพื่อที่จะดึงตู้แอร์ออกมาครับ ออกมาเช็คดู ก็มาดูจุดรั่วซึมครับ ก็น่าจะบริเวณนี้ครับที่มี น้ำมันเกาะอยู่ครับเนี่ยครับ จุดรั่วซึม ก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตู้แอร์ให้ลูกค้าใหม่แล้วก็ หาแป๊บแอร์มาใส่ทดแทนครับ ประมาณนี้ครับตู้แอร์ โอเคครับเรามาดูอะไรที่จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็คอยเย็นก็ลูกค้าเลือกใช้ของงานเทียบครับ ของ MTech ครับงานสวยครับ งานดีครับมีมาตรฐานแล้วก็มีรับประกันให้ครับ ก็ expansion valve ก็เป็นของแท้นะครับ Casonic คาไซครับ นี่คือกรองแอร์ครับกรองแอร์ของเดิมไม่มีมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่เข้าไปให้ครับดักฝุ่น เดี๋ยว ทั้งหมดนี้เราจะทำการ ประกอบกลับคืนเข้าไปในรถให้ลูกค้าครับ ขั้นตอนการประกอบตู้กลับคืนครับ ก็ตอนนี้เรากำลังทำการเติมน้ำมันคอมทดแทนที่รั่วซึมออกครับ ครับก็หลังจากที่เราประกอบตู้แอร์เข้าไปแล้วแล้วก็อยู่ในช่วงการ test ระบบครับ เรามาดูความเรียบร้อยหลังจากที่เราเติมยาแอร์เข้าไปแล้วครับ มาดูค่าเกจครับ ค่าเกจก็ดีเยี่ยมครับ ฝั่ง low ก็ประมาณ 25-30 ไม่เกินครับ ฝั่ง high ก็ประมาณ 105 ครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับใช้ได้ ท่อแอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ มาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์กันครับ ก็ประมาณ 6.9 ครับ ลดลงต่อเนื่อง มาดูงานประกอบครับ ก็งานประกอบเราก็โอเคครับ เข้าที่เดิมทุกจุด ดูฝั่งนี้ครับ ก็โอเคครับใช้ได้ครับ ก็เรียบร้อยครับ Nissan Almera ปี 2012 ครับ เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ เราได้ทำการแก้ไขให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้า 0899211805 ร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม